ผู้ชมครับตอนนี้หลายคนติดตามข่าวการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างต่อเนื่องและป้องกันตัวเองอย่างเต็มที่ใช่ไหมครับการใส่หน้ากากอนามัยรวมถึงการใช้น้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะต้องพกออกจากบ้านทุกวันนะฮะแต่จะดีกว่าไหมถ้าหากคุณเนี่ยสามารถที่จะผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อได้ด้วยตัวเองวันนี้ฟังให้ดีๆเลยนะฮะเพราะว่าเรามีเจ้าของสิทธิบัตรครับ BSC STRITECH นะฮะคุณโทนี่ธนพลหวานสนิทที่จะมาพูดถึงการผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อด้วยตัวเองนะสวัสดีครับคุณโทนี่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณโทนี่ฮะน้ำยาฆ่าเชื้อที่เราสามารถผลิตได้ด้วยตัวเองเนี่ยมันเป็นยังไงฮะ
ครับ จริงๆ หลักการของ BSC STRITECH นะครับผม
ครับ
เราใช้เพียงแค่น้ำประปาที่สะอาด
อ๋อเหรอ
กับเกลือบริโภคเท่านั้นเองนะครับ
แค่ 2อย่างนี้เองเหรอฮะ
แค่2 อย่างเอง2อย่างบวกกับเจ้าแท่ง BSC STRITECH นะครับ
อ๋อตัวสำคัญคือเจ้าแท่ง BSC STRITECH ตัวนี้เนี่ยแหละการทำงานเป็นยังไงบ้างครับ
ถูกต้องครับ หลักการทำงานของแท่ง BSC STRITECH นะครับ จะใช้ไฟฟ้าจากถ่านไฟฉายนะครับ
ครับ
ในตัวเครื่องเนี่ยจะมีถ่านไฟฉาย
อืม
AA อยู่ทั้งหมด 4 ก้อนเป็นถ่านอัลคาไลน์นะครับ
ครับ อืม
ไฟฟ้าที่ให้เนี่ยจะทำให้ปลายเจ้าตัวขั้วไฟฟ้านะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นทองคำขาวนะครับ สร้างปฏิกิริยาที่ชื่อว่าปฏิกิริยาอิเล็กโทรไลซิส
แบบนี้เลย
ใช่ครับ ไฟฟ้าจะทำการแยกอนุภาคของเกลือนะครับก็คือโซเดียมคลอไรด์ NaCl นะครับ
ครับ อืม
ให้กลายเป็นโซเดียมกับคลอรีนนะครับทำปฏิกิริยากับน้ำเกิดเป็น
ครับ
NaOCl หรือโซเดียมไฮโปคลอไรต์นะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อดับกลิ่นนะครับทำความสะอาดผักผลไม้เพื่อลดสารเคมีตกค้างนะครับ
อ๋อ ครับ อืม
สามารถใช้แทนเคมีในครัวเรือนได้เลย
แล้วประสิทธิภาพเวลาที่เราฉีดลงไปพวกภาชนะหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็คือจะสามารถฆ่าเชื้อโรคได้
ครับ ฆ่าเชื้อโรคดับกลิ่นทำความสะอาดซึ่งสามารถใช้ในครัวเรือนนะครับใช้ในครัวนะครับทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดห้องนั่งเล่นนะครับสามารถดับกลิ่นสัตว์เลี้ยงนะครับดับกลิ่นฉี่นะครับรวมถึงสามารถพ่นผิวหนังสัตว์เลี้ยงให้สะอาดแล้วก็
อืม ครับ อืม ครับ
ลดกลิ่นได้ด้วย
ในเซตเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับหัวใจของเราก็อย่างที่เห็นครับก็คือเจ้าแท่ง BSC STRITECH นั่นเอง
นี
นะครับกระซิบนิดนึงตัวแท่งนี้ทำจากไทเทเนียมแท้ 100% นะครับตัวเซลล์ที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาเนี่ยเป็นทองคำขาวนะครับซึ่งเป็นโลหะที่มีราคาสูงมาก
่ ครับ โอ้โหครับ ครับ
นะครับจากนั้นนะครับในเซตนะครับนี่ขวดนี้นะครับอันนี้เป็นขวดหลักที่เราจะใช้
โอ้สวยมาก
ทำให้เกิดปฏิกิริยานะครับ
ครับ
จากนั้นเราเติมน้ำไป 500 ml นะครับจริงๆ
น้ำประปานี่แหละเปิดจากก๊อกเลย
น้ำประปานี่แหละครับผมก็ไม่ต้องกะอะไรครับคือเติมคอขวด
ครับ ครับ
นะครับจากนั้นเราใส่เกลือนี่เรามีช้อนนะครับเรามีช้อนกับเกลือแถมให้ในเซตนะครับนี่
โอ้โห
ครบเซตเลยนะครับเปิดนะครับอันนี้คือเกลือบริสุทธิ์นะครับก็เป็นเกลือบริโภคนะครับผม
ครับ เกลือปกติทั่วไปเลย
เกลือบริสุทธิ์ไปจริงๆถ้าเกิดเกลือในขวดหมดนะครับก็สามารถซื้อเกลือที่ร้านสะดวกซื้อได้เลย
ครับ นี่ครับ
นะครับผม1ช้อนชาปาดให้เรียบแล้วก็เทลงไปนะครับแค่นั้นเองนะครับง่ายมากจากนั้นตามด้วยเจ้าแท่ง
อืม ครับ
BSC STRITECH ของเรานะครับในเซตก็จะมีตัวนี้ครับเป็นนาฬิกาจับเวลานะครับจากนั้นเราก็จะถ่ายจากขวดนี้นะครับใส่สเปรย์ขวดใหญ่นะครับอันนี้ไว้ฉีดทำความสะอาดที่บ้านหัวสเปรย์ของ
ครับอ๋อ ครับ อืม
Happy Age นะครับมีความพิเศษมากๆครับ
ครับ อ๋อ
ดูนะครับ
โอ้ละเอียดมาก คือสามารถฉีดใส่เสื้อผ้าได้เลย
ได้เลยครับ
โดยที่คุณไม่ต้องกลัวว่าเสื้อเนี่ยมันจะเปียกชื้น
ถูกต้อง
แล้วก็ฆ่าเชื้อได้ด้วย
ถูกต้องครับถ้าจะพกพานี่เรามีตัวนี้ให้ด้วยนะครับตัวนี้เนี่ย
ตัวเล็กให้ด้วย
ก็จะย่อมลงอีกด้านเล็กแบบพกพาใส่กระเป๋านี่มีตัวนี้ด้วย
โอ้ยเหรอโอ้โหดีมากเลยฮะ
นะครับจริงๆเรามีขวดสเปรย์ให้3ไซส์เลยนะครับไซส์ใหญ่ไซส์กลางแล้วก็ไซส์เล็กสำหรับพกพาออกนอกบ้าน
ครับ ครับ
นะครับก็คือครบเซตทั้งหมด9ชิ้นของ BSC STRITECH ของเรานะครับผม
นี่นะฮะเอ๊ะแล้วอย่างแถบวัดค่า ppm นี่คืออะไรฮะ
ครับตัวนี้เนี่ยเป็นการยืนยันว่าตัวเจ้าแท่ง BSC STRITECH เนี่ยได้เปลี่ยนจากน้ำธรรมดานะครับให้กลายเป็นโซเดียมไฮโปคลอไรต์ที่มีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อแล้วก็ดับกลิ่นแล้วนะครับวิธีการ
ครับ อ๋อ ที่เห็นว่าใสๆแบบนี้คุณเทสได้เลย
ใช่ครับ วิธีการง่ายมากครับก็เราสามารถดึงแถบออกมาความยาวพอประมาณนะครับผมจากนั้นเราก็แค่จุ่มลงไปนะครับกับสารละลายที่เราผลิตไว้แล้วนะครับ
ครับ ครับ โอ้แถบสีก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะฮะ
ดูนะครับเกิดอะไรขึ้น มันเกิดการเปลี่ยนสีครับ
ครับ
เนื่องจากตัวไฮโปคลอไรต์ในน้ำยาที่ถูกเปลี่ยนเนี่ยทำปฏิกิริยากับแถบสีหลังจากที่เราทำปฏิกิริยาทิ้งไว้1ชั่วโมงนะครับตอนนี้เราได้มากถึง
ครับ
1,000 ppm แล้วนะครับ
อ๋อนี่คือเข้มข้นสูงสุดเลย
สูงสุดครับเข้มข้นมากนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย30
ครับ
นาทีก็พอนะครับก็ได้ประมาณ500
อ๋อเหรอฮะ
ppm
แค่นั้นก็คือฆ่าเชื้อโรคได้แล้ว
ใช่ครับถูกต้องครับเชื้อโรคทำความสะอาดดับกลิ่นได้หมดเลยครับผม
ครับ เดี๋ยวเราสาธิตให้ดูเดี๋ยวเราจะล้างผักให้ดูเลยผู้ชมฮะว่าวิธีการทำน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วเอาไปล้างผักเนี่ยทำยังไงบ้าง
ครับผม ง่ายมากครับก็เพียงเติมเกลือ1ช้อนชาเช่นเดิมครับ
ครับ นี่ใส่ลงไปเลยครับ
1 ช้อนชาใส่ลงไปเลยครับตามด้วยเจ้าแท่ง BSC STRITECH ของเรานะครับจุ่มลงไปในน้ำได้เลยนะครับ
จุ่มได้เลย
ใช่เพราะเราจะใช้ที่บ้านในกระมังเราจะใหญ่กว่านี้นะครับแท่งนี้
ก็ใส่ไปทั้งแท่งได้เลย
ใส่ไปทั้งแท่งได้เลยนะครับเรามีซีลกันน้ำมีโอลิงกันน้ำอย่างดี
อ๋อ
ทีนี้เราจะมีผักของเรานะครับอันนี้ซื้อจากตลาดมาเลยนะครับเราจะมาลองวัดให้เห็นก่อนว่าผักทุกวันนี้เนี่ยที่เราซื้อตลาดเนี่ยอาจจะไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่เราคิดนะครับผม
ครับ โอ้โห
เราเลือกโหมดกระหล่ำนะครับลองดูทดสอบดูนะครับว่าเป็นยังไง
ครับ
โอ้โห
โอ้โหเป็นยังไงฮะ
1,400 ครับ
ครับ
อันนี้คือค่าเกินมาตรฐานความปลอดภัย
มาตรฐานอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
900 ครับ
นี่เกินมาเยอะเลยนะ
นะครับเกินมาเยอะเลยเกินมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา
เห็นสะอาดสะอาดแบบนี้เนี่ยสารเคมีเต็มเลย
ไว้ใจไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเราก็จะให้เจ้า
ครับ
BSC STRITECH ของเราจัดการสารเคมีตกค้างบนผักผลไม้นะครับผมก็แช่ได้เลยนะครับ
ครับ อ๋อแบบนี้เลย
แช่ไปพร้อมกันเลยใช่ครับแช่พร้อมกันแล้วก็ทิ้งไว้นะครับ
แล้วก็ทิ้งเอาไว้เลย นี่ครับ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับและหลังจากที่เราเนี่ยแช่ผักไปเพียงแค่10กว่านาทีเท่านั้นเดี๋ยวให้วัดค่าให้ดูเลยครับว่า10กว่านาทีเนี่ยสามารถที่จะลดสารเคมีในผักได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะ
ครับผม มาเลยครับผม
นี่จิ้มให้ดูแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 660
160 ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วนี่แช่เพียงแค่10กว่านาทีเท่านั้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแช่ครึ่งชั่วโมงเท่ากับว่าสารเคมีตกค้างเนี่ยจะลดลงไปเยอะมาก
ครับผม ครับ 10 นาทีนี้ลดครึ่งหนึ่งแล้วนะครับจาก 1,400 เหลือ660
อ๋อครับ คุณโทนี่ฮะตอนนี้หลายคนเนี่ยอยากจะได้เครื่องผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยไปใช้ที่บ้านแล้ววันนี้มีโปรพิเศษใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผมวันนี้นะครับ1กล่อง BSC STRITECH เรามีทั้งหมด9ชิ้นนะครับ
ครับ
ลดพิเศษจาก 5,990 บาทเหลือเพียง 2,990 บาทเท่านั้นครับถูกต้องครับโทรได้เลยครับเบอร์
โอ้โหถูกมาก ครับ
296 9999 หรือ Line @happyage ครับผม
ครับแล้ว50สายแรกเนี่ยเห็นบอกว่ามีของแถมให้ด้วย
ถูกต้องครับ 50 สายแรกที่โทรเข้ามาวันนี้นะครับ
ครับ
รับฟรีทันที Happy Age Nano Sin Mask นะครับ
โอ้โหตอนนี้ต้องใช้เลย
หน้ากาก Nano Sin ใช่ครับผม
ครับ
1 ชิ้นเนี่ย 245 บาท แถมฟรีไปเลย รวมทั้งหมด 10 ชิ้นในราคาเพียง
ครับ
2,990 บาทเท่านั้นครับผม
คุณผู้ชมฮะอยากจะแอบกระซิบบอกนะว่าราคานี้เนี่ยจริงๆถูกแล้วแต่ว่าเจ้าแท่งนี้เนี่ยทางคุณโทนี่บอกเลยว่าใช้ได้เนี่ยเป็น10ปีเลยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นโอ้โหคุ้มมากๆคุณเฉลี่ยออกมา10ปีในราคาเท่านี้เนี่ยคุ้มสุดคุ้มย้ำโปรอีกรอบหนึ่งครับ
ถูกต้องครับผม 2,990 บาท 1 กล่องทั้งหมด 9 ชิ้น แถมฟรี Happy Age Nano Sin Max
ครับ
ราคา 245 บาทฟรี 1 ชิ้นรวมเป็นทั้งสิ้น 10 ชิ้นครับผม
ครับโทรมาที่เบอร์
02 296 9999 หรือแอดไลน์ Line @happyage ครับผม
นี่นะคุณผู้ชมอย่ารอช้าตอนนี้เนี่ยทีมงานเนี่ยรับสายกันมือระวิงแล้วนะฮะ50 สายเท่านั้นที่คุณเนี่ยจะได้แมสเป็นของแถมเราไปแล้วราคานี้เนี่ยสุดยอดแห่งความถูกเลยนะฮะ 2,990 บาทได้ทั้งหมด10 ชิ้นเลย
ถูกต้องครับ
ย้ำเบอร์รอบสุดท้ายอีกรอบหนึ่งเผื่อใครฟังไม่ทันนะ
0 2 296 9999 หรือแอดไลน์มาที่ Line @happyage ครับผม
นี่นะคุณผู้ชมรีบโทรกันเข้ามาตอนนี้ทุกคนเนี่ยจะต้องใช้น้ำยาฆ่าเชื้อจะดีกว่าไหมถ้าหากว่าคุณสามารถผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อได้ด้วยตัวเองทุกวันโดยที่ไม่ต้องคิดมากน้ำประปาเกลือบริสุทธิ์แล้วก็มีแท่งนี้ที่เราเนี่ยจัดโปรดีๆมาให้ในวันนี้นะครับวันนี้ขอขอบคุณคุณโทนี่มากนะขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ